ไหวหรือเปล่าโอ้ speed โคตรไวเลย
เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้มาดูเล่นเกมไหมครับเหมือนเดิมนะครับผม
เราลองแทงหอกไปดูแล้วกันครับผมเป็นไงบ้าง
กูอัดคลิปอยู่นั่นแหละ
อีพีที่ห้าเออ อี พี ที่ห้าครับผม
ซัดมันโดนไปเรียบร้อย
อ่ะ เริ่มกันเลย
หน่อยแล้วกันนะครับเลือดน้อยไป โอ้อัพทีนี่
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ผมบอกได้เลยครับเกือบตายครับ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวก่อน
โอเคเดี๋ยวเราก็มากินเนื้อของก่อนเลยแล้วกัน กินเนื้อไปก่อนกินเนื้อเพิ่มเลือดไป
คิดจะมาตีกันตรงนี้เลยเหรอ
กินเนื้อกินเนื้อไป
เออผมจะมาเล่นคนเดียวละ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปจับ Terror Bird กันเลยดีกว่าครับผม
น้องผมนี่ฆ่าผมจนผมหลงทางเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย Terror Bird อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูตัวที่แบบว่า
โอ้ย
เลเวล
กินอย่างเดียว
กลางๆนะครับไม่ต้องเยอะมากครับผม
บ้านอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมจะต้องไปฟาร์มหินฟาร์ม metal เนี่ยวันนี้
หาบ้านไม่เจอ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน metal เดี๋ยวเรา passive ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เปิดเสียงฟัง
มา จับ Terror Bird ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน
แล้วมันไม่ได้อยู่ในเกาะได้
เดี๋ยวเรา
ดูยังอ่ะ
ฟะ
ขึ้นที่เดิมครับ
ฟุก
ตำแหน่งนี้โคตรดีเลย
โอ้ยบ้านอยู่ไหน
ปึ๊บ
ฟุก
วะ
เฮ้ยมันขึ้นมาไม่ได้แน่เลยตรงนี้
ฟุก
ขอเคลียร์เลยแล้วกัน
ตรงไหนทำไมไม่ดูนี่
อยู่ไหนวะเนี่ยตัวสีชมพูด้วย โอเคเจอแล้วเวลสิบหกครับ
เอ อ
มา
อุ้ย
มาเวลสิบหกตรงนี้แหละเอาตรงนี้เลยแล้วกัน
ลงทางแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้พวกมดบินนี่หว่ามาอยู่ มันยังตามกูมาหลอกหลอนในแมปนี้อยู่วะเนี่ย อะไรวะเนี่ยตายเรียบร้อย
ต้องไปดี
เนี่ยเราจะเอาแส้ฟาดมัน ดูแล้วกันนะครับกดปฏิกิริยาหรือเปล่า
หาบ้านไม่เจอว่ะ
เฮ้ยโดน
เฮ้ย
โดนโดนไหมเล่าไม่โดนครับ
เออเจอแล้ว
ช่างมัน เรามาเคลียร์เลยต่อดีกว่า
ผมว่าจะกดเซิร์ฟออกแล้วครับผมเมื่อกี้
ตัวนี้ครับ สีส้มๆนะครับไข่ๆ อัดไปเลยเวลสิบหกด้วย ตัวโน้นเลเวลแปดสิบไม่เอาครับเดี๋ยวต้องฆ่ามัน
ต่อเว้ย
นี่ไง เพราะมันเปลืองลูกดอกเรานะครับยิงไปก่อน
นี่เป็นบ้านน้องผมผมจะเอา
ไม่โดน ไม่เป็นไรครับเราตามไปจัดการเลยดีกว่า
บ้านนี้มันต้องเป็นของผมแล้ว
ปึ๊บยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เฮ้ยมันมีตัวมาป่วนเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไดวูฟอยู่ไหนวะไดวูฟอยู่ไหน
เอ้ย
เคลียร์ก่อนเลย ขึ้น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 มา แน่ใช่ไหมเล่าแน่ใช่ไหมเล่าแน่ใช่ไหม
โง่ของหายว่ะ
มาดิมาดิมาดิตายเรียบร้อย เทเลเบอร์เราอยู่ไหนวะเมื่อกี้
อ๋อ
เอา หายไปเลย อะไรวะเนี่ยหายไปไหนวะเนี่ย
มีแค่นี้เอง นอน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 
เฮ้ยหายไปไหนวะ โอ้โหเสียดายมากใกล้จะสลบแล้วครับเมื่อกี้
นอนก่อนนอนก่อน
โอ้โหเฟลไปเลยนะครับ
ของเดิม
ต้องไปหาตัวไหนวะเนี่ยตัวไหนมีอีกวะเนี่ย
จัด
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
ต้องเลาะดูไปเรื่อยๆเลยตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่า
อันนี้ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้โอเค
ไปดูซิ
ผมไปตัดไม้ละ
โอเคมีสองตัวด้วยนะครับ
ซอมบี้ไม่เปิดละ
มีหมาป่าด้วย เป็นว่าผมจะจัดการตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน
เอาแบบ survival ธรรมดาก่อน
มา พร้อม ยิง เดี๋ยวผมต้องล่อก่อนเลยแล้วกัน มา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  ได้กินกูยังได้กินกูยัง กินกูเหม็นเหม็นเนี่ยได้กินยังได้กินครับหนึ่งตัว
นั่งฟังเพลงไป
ตามมาเลยตามมาเลย
เปิดเพลงอยู่
เฮ้ยมาสองด้วยครับผม เราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์ เราต้องเคลียร์ทั้งตัวนี่ไงนี่ไง
ความรุมพังแน่เลย
โหเวลแปดสิบ โอเค เวลแปดสิบตัวนี้ ถึกมากเราต้องเก็บมันใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ตายแล้วแต่ละตัวทำไมเวลเยอะอย่างนี้วะเนี่ย จับยากจริงๆ difficulty ผมเอาลากไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ไงครับมันก็เลยเลเวล ถึงร้อยนะครับบางตัวก็เกือบร้อยนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ Terror Bird ธรรมดาไม่มีเลย ตรงนี้มีหมาป่าด้วย เราไม่ยุ่งกับมันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันให้อะไรเราบ้างนะครับ
ไม้ต้นใหญ่อีกแล้ว
โอเคดูก่อนเลย เดี๋ยวจะเสียเวลาแล้ววันนี้เอาไปก่อน เราต้องไปหาเมทัลนะเนี่ยวันนี้ เอาโอเคครับเธอเธอเอา Terror Bird ไว้แบบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาจับมันนะครับวันนี้ผมต้องไปหาเมทัลก่อนครับ
ไม่ตัดต้นใหญ่แล้วเว้ย
วันนี้ผมจะ craft smithy นะครับ เดี๋ยวเราจะทำชุดใหม่กันบ้างแล้ว
พังใช้อันใหม่เอ้ยใช้อันเก่า
โอเคตัวนี้ก็เยาะเย้ยเราอยู่นั่นแหละ
รุ่นใหม่อันเก่าของน้อง
โอเคเราจะใช้หมาป่าตัวนี้ไปหาเมทัลกันนะครับ น่าจะอยู่บนยอดเขาสูงสูง
โอเค อีกสักต้นหนึ่ง
ตรงนี้มีไหม เมทัลนะ น่าจะมีครับเราลองไปดูเลย
เอาไว้ขวานพังไว้ก่อน ต้นนี้ได้ละปับ
โอเคตรงนี้ไม่มีครับเมทัล
ไม่ได้อีกอ่ะ
เมทัลหาตรงไหนวะเนี่ย
เอาไปขุดทิ้งเออ เอ้ย
ตายแล้ว
ขุดทิ้ง
หายากมากครับ
ยังไงก็ใช้อะไรไม่ได้เออ
เมทัลเมทัล เฮ้ยเฮ้ยด้านหน้ามีอะไรกัดกันวะเนี่ย
skin ไม่โหลดนะ
เออตรงไหนวะเนี่ยเมทัลน่ะ
ไม่ใช่ไม่โหลด ผมเผลอไปลบ skin
เราจะหาจากไหนดี ตรงนี้น่าจะได้ครับตรงนี้โอ้โหตีกันใหญ่เลยครับ
อืม
เรามาดูตรงนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวลองแซะดูก่อนใช่หรือเปล่า
เฮ้ยนี่ยา ยาอะไรวะ
โอ้โห
ยาหายตัว
ใช่ครับแต่ว่ามันได้น้อยหน่อย
ปุ่ม invisible
ต้องเป็นแบบก้อนเมทัลดิ ก้อนเมทัลอยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้ของน้องผมเกรียน
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอเค
ผมก็เลย เก็บมาใช้
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับ
เปิดนี้ไว้
นี่เลย
ให้อากาศเข้ามา
โอ้ได้สามสิบสี่สิบอันแล้วครับโอเคถือว่าใช้ได้ครับ
น่าจะเข้าเนาะ
ด้านนี้ก็
ไม่เข้าคงไม่ได้
เป็นฟินนะครับ ตรงไหนวะเนี่ยเมทัลอ่ะมีอีกไหมเนี่ย มีหินด้วยตรงนี้
แค่นี้อากาศมันเข้ามาแล้ว
ไม่มีแล้วครับต้องเลาะดูไปเรื่อยๆครับผม
ทำบ้านแบบว่าให้มีอากาศ
โอเค
ดูอะไรหน่อย
ไอตัวนี้มันร้องอะไรวะเนี่ยมันแลบลิ้นผมเอ้ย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 หลุดเอา แบบนี้มันยุให้เราสู้นี่สู้ไปก่อน
เก็บของไป
สู้ไปก่อนครับสู้ไปสู้ไปเออเอ้ยจัดไปจัดไป ยังไงจะสู้หมาป่าเราได้วะไอ้ไงไอ้ไงล้มไปเลยครับ มามาเซิร์ฟเวอร์ทูธมาเลยมามาดิมาดิเลเวลยี่สิบหรอนอนไปเลย
เออ
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีคาโน่เยอะจังวะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องรีบฟาร์มเราต้องรีบไปครับผม โอเค ฟาร์มก่อน
ก็ผมจะหาเซิร์ฟเวอร์มาเล่นกัน
ได้ไหมนะว่าได้อยู่ประมาณ ถ้าถึงประมาณสามสิบน่าจะได้อยู่โอ้ยี่สิบแปดครับโอเคน่าจะประมาณนี้พอละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาใหม่แล้วกันนะครับฝากไว้ก่อนเถอะพวกนี้
เก็บไป
เดี๋ยวเรากลับบ้านเราดีกว่า ตอนนี้ขอทิ้งอุปกรณ์ผมก่อน
เก็บ
รู้สึกว่าเนื้อจะเยอะเกินไปนะเราต้องทิ้งเนื้อออกบ้างนะครับ
อืม
หนัก
อ๋อ เซิร์ฟนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
โอเค วิ่งต่อครับ
และคลิปหน้าผมจะหาเซิร์ฟเวอร์มาให้เล่น
ลุยเรื่อยๆเลย
นะครับ ลาครับ
บ้านเราอยู่ไหนวะเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนแล้วกันนะครับจำไม่ได้